คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับผมกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผม วันนี้จะมาทักทายท่านสมาชิก หลังหวยออกครับผม เป็นไงกันบ้างครับผม ถูกหวยกันบ้างไหมงวดนี้นะ งวดนี้ก็ได้เด่นๆมาครับผมนะก็มี นะสรุปชุดพิเศษบนล่างนะเน้นๆ 16 สิงหาคม 65ครับผมนะที่เด่นไปที่ 7 5 แล้วก็4นะ ก็หลัก 7 ที่เด่นนะแล้วก็ให้ 3 ตัว มี 375 597แล้วก็2แล้วก็4 2 7นะแล้วก็7 4 6 7 8 3แล้วก็7 2 5ครับผมเด่นครับผมนะแล้วก็มาชุดเด่น ตัวล่างนะจะเป็น2แล้วก็9แล้วก็4แล้วก็8ครับผมเด่นวิ่ง4ล่างครับผม นี่คือเด่นวิ่ง4ตัวล่างนะครับผมนะ ถ้าสมาชิก ติดตามก็น่าจะ ได้ลุ้นครับเลข4นะ4ล่างครับผมวิ่ง4ล่างนะรวดนะครับผม แล้วก็ตัวเด่น จะมี2 4นะตัวเด่นที่ผมวงกลมไว้เนี่ยจะมี2 4 2 8 2 9 4 7 4 8 9 7แล้วก็8 3ครับผมแล้วก็7 5 3 7 9 8นะเด่นมีอยู่ทั้งหมด10ชุดนะ ในของ YouTube เนี่ยนะครับช่อง YouTube จะมีอยู่10ชุดนะแต่ถ้าช่อง VIP จะมีอยู่ประมาณ6ชุดนะ6ชุดถึง8ชุดนะแต่ส่วนมากจะคัดให้มันเหลือประมาณ6ชุดนะ ในห้อง VIP นะครับผมช่อง VIP นะก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผมนะอันนี้คือ หากท่านสมาชิกท่าน ไหนสนใจที่จะเข้า ไลน์ครับผมในกลุ่มไลน์นะ กลุ่มไลน์ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงก็ add มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผม นะ add มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม นี่ก็ งวดนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม2 4แล้วก็8 3นะ2ตัวนี้เข้าบนล่างเลยครับผมนะ แล้วก็ มาดูคำนวณย้อนหลังไปเมื่อ ประมาณกี่วันนะผมลงไปตอนนี้น่าจะประมาณ 4-5 วันได้นะมั้งที่ผมคำนวณมานะพองวดที่แล้วให้ไป54นะที่1สิงหาคม65ให้ไป54ก็ออก14ครับผมนะ ในงวดล่าสุดนี้ให้ไปคำนวณได้64นะ ก็ได้4มานะครับผม ได้4มานะ ในงวดต่อไปเราจะคำนวณออกมาให้ดูคลิปเป็นคลิปพรุ่งนี้นะครับผม นะงวดนี้ได้4ถ้าวิ่งก็ไม่พลาดครับ4ตัวเดียวล่างนะตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ ล่างตัวเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่ผมคำนวณออกมา ต่อจากนี้ก็อันนี้ตรงๆเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ตรงๆเลย24นะ24ล่างสรุปสูตร10ล่างนะ เนี่ยมา4เต็มๆเลยนะ วิ่ง4ก็ได้นะแล้วก็ซื้อ2442ได้ครับผม นะซื้อข้าวก็ต้องซื้อกลับนะครับผมต้องซื้อกลับไปกลับมาก็ได้หมดนะ2442นะก็ได้นะนี่16 สิงหาคม 65นะครับนะติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะกด เนี่ยเข้าหมดเลยครับนะ นี่ถ้าเป็นห้อง VIP ผมจะให้ประมาณนี้ครับผมห้อง VIP เนี่ย อันนี้คือ VIP นะช่อง VIP จะอยู่ประมาณนี้ นะ VIP นะสรุปหวยบนล่าง VIP นะผมนะก็อยู่ประมาณนี้นะ สมาชิกนะก็จะให้ประมาณ6ตัว แต่สุดชุดล่างจะประมาณ6ตัว6ตัวถึง8ตัวนะอันนี้ส่วนมากถ้ามั่นใจก็นี่นะ6ตัวนะบนก็ประมาณ6ตัวเหมือนกันนะ6ตัว5ตัวครับผมบน83เห็นไหมครับล่าง42นะ ชุดแยกออกมานะ วิ่ง4วิ่ง5อ่ะอันนี้คือห้อง VIP นะครับผม นะ ก็หากท่านสมาชิกท่านใดสนใจเข้าห้อง VIP ก็ แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้นะครับผมนะ และ พรุ่งนี้ ทาง แอดก็จะไป ร่วมทำบุญนะครับผมพรุ่งนี้เช้านะ ไปร่วมทำบุญที่ อำเภอสนมครับผมนะ ไปร่วมทำบุญที่ สำนักสงฆ์ วัดป่าธรรมวงศ์ครับผมนะ เนี่ยแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผมหากท่านในท่านสมาชิกท่านไหนที่จะร่วมทำบุญนะครับก็แอดไลน์มาได้ครับผมนะที่ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงนะผมนะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม นะและนี่คือที่ผมให้ช่องทางช่องของเดชาโชคไปนะครับก็ตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันนะเข้าล่างบนเหมือนกันครับ42แล้วก็83นะก็เน้นวิ่ง4เหมือนกันล่างนะเนี่ย อันนี้คือล่างชุดล่าง ชุดล่างยังมี42ชุดบนจะมี83ใช่ไหมครับสมาชิก เข้านะครับเข้าทั้งสองช่องเลยครับผมนะที่คำนวณออกมานะ ก็ฝากท่านสมาชิก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงด้วยครับผมนะอันนี้คือตัวบนนะครับ ที่ผมคำนวณมาเนี่ยล่าสุดเนี่ย เพื่อคำนวณออกมาลุ้นเมื่อวันที่16 สิงหาคม 65นี่ครับผมเนี่ย ผมคำนวณมาได้803นะสรุปก็ออก83นะครับผมก็คำนวณมาได้80 83 03นะตัวนี้ นี่คือถ้าสมาชิกก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณออกมาอีกพรุ่งนี้นะว่าจะได้ลุ้นตัวไหน นะสมาชิกนะก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากช่องมาด้วยนะครับผมหากท่านสมาชิกท่านใหม่เข้ามาดูก็ฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ พรุ่งนี้เช้า จะรีบตื่นแต่เช้าต้องไปรีบทำบุญ แต่เช้าๆครับผมนะเดี๋ยวจะสายก่อนนะวันนี้ก็ดึกดื่นแล้ววันนี้ก็ประมาณ จะ4 ทุ่มแล้วครับ ก็มาทักทายท่านสมาชิกนะครับผมก่อนนอนโอเคครับผมวันนี้ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ